สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เวลานี้ทั่วทั้งโลกนั้นกำลังจับตารัสเซียและยูเครนที่มีการตกปากรับคำเตรียมการเจรจาครั้งแรกที่ชายแดนบนแผ่นดินเบลารุสใกล้แม่น้ำปรีเปียส ซึ่ง ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเปิดฉากสงครามบุกโจมตียูเครนอย่างดุเดือดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาการเจรจากันครั้งแรกนี้ไม่ใช่เป็นการเจรจาระหว่างปูตินของรัสเซียแล้วก็ เซเลนสกี้เนี่ยครับของยูเครนเนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายเพียงแต่ส่งตัวแทนมานั่งโต๊ะร่วมเจรจาเพื่อหาข้อตกลงที่จะยุติการโจมตียูเครนของกองทัพรัสเซียเท่านั้น ในขณะที่ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกของเบลารุสอาสารับผิดชอบรับรองด้านความปลอดภัยให้แก่ตัวแทนของยูเครนที่เดินทางมาเจรจาผู้นำเบลารุสเผยมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องการรักษาความปลอดภัยให้แก่ตัวแทนยูเครนทั้งการประจำการเฮลิคอปเตอร์จู่โจมและมิสไซล์เตรียมพร้อมเอาไว้ขณะตัวแทนเจรจาของยูเครนเดินทางมาถึงสถานที่ประชุมบริเวณชายแดนเบลารุสขณะร่วมการประชุมแล้วก็เดินทางกลับนะครับ อย่างไรก็ดีสื่อต่างประเทศนั้นรายงานนะครับว่ายูเครนจะยอมรับการรับประกันความปลอดภัยจากประธานาธิบดีลูคาเชนโกได้หรือไม่ขณะที่ประธานาธิบดีลูคาเชนโกคนนี้คือคนที่สั่งให้เครื่องบินโดยสารของสายการบินไรอันแอร์ที่กำลังบินเหนือน่านฟ้าเบลารุสลงจอดเมื่อปีที่แล้วเพื่อต้องการจับกุม หนุ่มชาวเบลารุสนักเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลจนทำให้นานาประเทศประณามผู้นำเบลารุสอย่างหนัก จากนั้นการเจรจากันครั้งแรกระหว่างตัวแทนยูเครนกับรัสเซียมีขึ้นหลังจากที่รัสเซียออกแถลงการแสดงความไม่พอใจยูเครนโดยอ้างว่าทางฝ่ายยูเครนปฏิเสธข้อเสนอของรัสเซียที่จะให้มีการเจรจาสันติภาพที่ประเทศเบลารุสเนื่องจากว่าฝ่ายยูเครนต้องการให้ไปเจรจาที่กรุงวอร์ซอเมืองหลวงของโปแลนด์จากนั้นยูเครนได้ออกมาปฏิเสธคำกล่าวหาที่อ้างว่ายูเครนไม่อยากเจรจากับรัสเซียนะครับ ในขณะที่ มีรายงานข่าวนะครับว่าเจ้าหน้าที่ทางการยูเครนแจ้งต่อ นายโอเล็กซิสเรสนิคอฟรัฐมนตรีกลาโหมยูเครนซึ่งเป็นตัวแทนของทางการยูเครนครั้งนี้เดินทางถึงสถานที่เจรจาบริเวณชายแดนเบลารุสเพื่อเริ่มต้นการเจรจาสันติภาพกับรัสเซียเจ้าหน้าที่ยูเครนแจ้งว่าประเด็นสำคัญในการเจรจาวันนี้คือการขอให้รัสเซียหยุดยิงและถอนกำลังทหารรัสเซียออกจากดินแดนยูเครนก่อนที่การเจรจาสันติภาพระหว่างสองฝ่ายจะเริ่มขึ้นหลังจากรัสเซียได้เปิดฉากการทำสงครามส่งทหารบุกจู่โจมยูเครนอย่างดุเดือดมาตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ต้องดูนะครับว่าท้ายที่สุดผลลัพธ์การเจรจานั้นจะออกมาอย่างไรเพราะว่าทั่วโลกนั้นกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับว่ามันจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนได้หรือไม่